สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านช่างอูนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ผมมีเกียร์จะมาเสนอนะครับ ก็คือเกียร์ ดีแม็ก Com แล้วก็เกียร์ All New นะครับ กาวเดิมทุกลูกนะครับ นี่เลยครับ ดูกาวเลยนะครับ เดิมทุกลูกนะ ไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมนะครับ นี่นะครับ ราคา ดีแม็ก นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น All New อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์เก่าสามารถเทิร์นได้นะครับ ในราคา สี่พัน บาทนะครับ ดีแม็ก Com กับ All New นะครับ ลดรอบเครื่องที่ ห้าร้อย นะครับ ส่วน หนึ่งจุดเก้า นะครับ ลดรอบที่ หนึ่งพัน รอบนะครับ ลด หนึ่งพัน รอบนะครับ ดีแม็ก All New ลดอยู่ที่ ห้าร้อย รอบนะครับ ถ้าดิถ้าถ้าเกียร์เก่าใช้งานได้ปกตินะครับ อยู่ หักเทิร์นอยู่ที่ สี่พัน นะครับ จะจบที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แต่ถ้าเป็น All New นะครับ หมื่น หมื่นเก้า นะครับ หักเทิร์น สี่พัน เหลือ หมื่น หมื่นห้า นะครับ พร้อมใส่นะครับ อ่า แล้วมาดูเกียร์ อ๋อ ลืมครับ แล้วก็เกียร์ วีโก้นะครับ นี่นะครับ ล้างให้เรียบร้อยนะครับ วีโก้ รีโว มีหมดนะครับนะช่างอุ
ฟอส
ฟอร์ดก็มีนะครับ
มาสด้า
มาด้าก็มีนะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่ถ้าสนใจก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับ เหมือนเกียร์คอมเลยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มาดูเกียร์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็คือไฮไลท์ของเราเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ก็มี มีคนจับจ้องอยู่ครับ หนึ่งจุดเก้า อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ลูก ลูกนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับ หักเทิร์นได้นะครับ จบที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ถ้าเกียร์เก่าใช้งานได้ปกติหักเทิร์น สี่พัน นะครับ อ่า คานอะไรแปลงให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ จบที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็เกียร์ ที เอฟ อาร์ นะครับ ที เอฟ อาร์ เราขายอยู่ที่ประมาณ
คืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวชี้แจงก่อนนะครับ เกียร์ดีแม็กคอมนะครับ ราคาคอมใส่นะครับหมื่นแปดพันบาทนะครับ ลูกเก่า turn ได้สี่พันนะครับ อ่า เป็น direct นะฮะ เกียร์เก่า turn ได้ ถ้าใช้งานได้ปกตินะฮะ จ่ายจบงานอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาท ถ้าเป็น ตัว All New นะฮะห้าเกียร์นะครับ จ่ายจบงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเกียร์ที่นำมา turn ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วน หนึ่งจุดเก้า นะฮะอย่างที่น้องก็แจ้งไปนะฮะ จากเดิมราคา สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ อันนี้ทำโปรนะฮะทำโปรต้อนรับสงกรานต์นะครับ อาจจะเหลือราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สองหมื่นหกพัน นะครับ เอ้ยไม่ใช่เอ่อ สามหมื่น นะฮะจาก สามหมื่น นะฮะ สามหมื่นสามพัน บาท จะเหลืออยู่ที่ สามหมื่น ถ้วนนะครับ อ่า ราคาใส่หน้าร้านก็ สามหมื่น แล้วก็หาก turn เกียร์เก่านู่นนี่นั่นก็จะ จ่ายเงินพร้อมจบงานนะฮะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ อ่าส่วนช่างต่างจังหวัดสั่งได้นะสั่งได้นะมีราคาส่งให้นะฮะ อ่าคิดไป สองหมื่นหกพัน บาทนะครับจะเราจะมีคานรับเกียร์ให้จะมีเอ่อเพลากลางให้นะฮะ แต่ว่า ค่ารับเกียร์นะฮะส่งแลกเปลี่ยนนะฮะ ส่วนเอ่อเพลากลางนะครับ ส่งมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็ส่วนในแม็กคอมนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะรับประกันให้หกเดือนนะฮะหกเดือนเต็มๆนะครับ ส่วน หนึ่งจุดเก้า นะครับห้าเดือนนะครับห้าเดือนเต็มๆนะฮะเกียร์รีวงวีโก้เรามีหมดนะฮะ เกียร์วีโก้นะฮะราคาส่งอู่นะฮะอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ รับประกันให้ห้าเดือนเช่นกันนะครับเกียร์เก้าเดือนนะครับไม่มีซ่อมนะฮะ นาวาร่าก็มีนะฮะ เอ็น พี สามร้อยเราก็มีนะครับ ราคาถูกๆครับ จับต้องได้นะฮะ สี่ เจ เจ สาม เราก็มีนะฮะเรามีให้นะฮะ ถ้าท่านใดต้องการนะครับ นะ ของที่ร้านเรามีเยอะนะฮะ มีเยอะพอสมควรนะครับ add ไลน์เข้ามาได้นะฮะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด ช่างอุ๊นะครับ add ไลน์เข้ามาได้นะฮะ รับรองนะครับราคาไม่สูงแน่นอนนะครับ เรามีประกันให้ท่านด้วยนะครับห้า ถึงหกเดือนนะครับ ราคาจริง
ช่างอูครับแป๊บนึงครับช่างอูมีเกียร์รีโวด้วยไหมครับ
อ่ารีโวแปลงเป็นหกเกียร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จากห้าเป็นหกใช่ไหมมีฮะมีฮะ เรามีนะฮะ แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าของขาดตลาดนะฮะจะเข้ามาสักประมาณสองสามวันนะครับ แต่ถามว่าถ้าท่านใดจองมามีทันทีนะฮะ วีโก้ วีโก้เช่นกันนะฮะวีโก้เอ่อถ้าท่านใดที่เบื่อห้าเกียร์นะฮะอยากได้เกียร์รีโวขึ้น ทางร้านเรามีนะครับ เรามีนะฮะมีเรามีชุดแปลงพร้อมนะครับพร้อมที่จะใส่ให้ลูกค้า หรือว่า ช่างท่านใดเนี่ย ต้องการที่จะสั่งไปใส่ต่างจังหวัดอะไรพวกนี้เรามีนะฮะ ราคาส่งของเกียร์รีโวหกเกียร์แปลงใส่วีโก้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ อันนี้เราจะมีสวมได้เกียร์ให้นะฮะคันเกียร์ดัดแปลงให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์ไมล์มีพร้อมนะครับเรามีให้นะครับ รับประกันเช่นเดิมครับห้าเดือนนะครับ อ่ะดูกันได้นะเกียร์ฟอร์ดก็มีนะฮะ อ่าฟอร์ดสองจุดสองนะฮะ หรือว่าจะเป็น เกียร์รีโวห้า speed เราก็มีนะครับหรือว่าวีโก้แชมป์เราก็มีนะครับ หลากหลายนะฮะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากแชร์ ฝากกด subscribe
กดไลค์
อืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ทาง TikTok ด้วยนะฮะทาง TikTok ด้วยแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องพาไปดูเกียร์ต่างๆนะฮะเกียร์รุ่นต่างๆ
นี่เลยครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับ เกียร์ทุกลูกนะครับกาวเดิมทุกลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็กาวเดิมทุกลูกนะครับไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมนะครับนี่นะครับ Ford Mazda อะไรมีนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มาได้นะครับหรือว่าโทรเบอร์มาได้นะครับก็คือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับใครสนใจนะครับ ก็ ร้านช่างอุ๊ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณครับ